สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ปีได้เฮ็ดมาอีกแล้วจ้ะ ก็มาฮอด พ่อแม่พี่น้องอยากพ่อนี่นี่เฮ็ด เก็บมาแล้ว เด้อมากินแกงเห็ดนำแม่ปีเด้อ มื้อนั้นกันหนึ่ง มื้อนี้ก็สิ นะพี่น้อง เต็มถาดเลยนะ แม่ปีของก็มาฮอดจ้า งามบ่พี่น้อง มาเด้อมากินแกงเห็ด ปาด นี่นี่เห็ดตะไคร้นี่เห็ดตะไคร้ นะเห็ด เห็ดงามบ่พี่น้องมาเด้อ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  จะได้ล้าง อยู่ไกลอยู่ไกลอยากบ่ อยากกินน้ำแม่ปีบ่ โอ้ยเมื่อย บอกกะสิบ่นี่ เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ ได้มาให้พี่น้องเบิ่งปะนะ แม่ ปีว่าสิ หนึ่งเลยบัดนี้ สิหนึ่งกินพี่น้อง โอ้ยเมื่อย สิหนึ่งกินหนึ่งไว้ถ้ากินโดน หรือมีผู้ใดอยากได้ ไปวัดไปว่าก็ได้เด้อจ้าเด้อนี่เด้อ มีผู้ใดอยากได้เฮ็ดไป วัดไปนี่แม่ปีก็ว่าสิแบ่งไปวัดอยู่จ้า ทันเพศบ่บุ ได้จักโมงละบ่ บ่ทันก็สิหนึ่งมื้อเช้าจังสิเอาไป จังหัน พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้กำลังใจแม่ปีมาตลอด นะ แม่ปีก็สิ แกงเห็ด ยังสิแกงไปวัดล่ะพี่น้อง แม่ปีบ่ขาย แต่ว่าถ้ามีผู้อยากได้ก็สิขายอยู่ ได้ค่าน้ำมัน แม่ปีไปแต่เด็กๆพุ่น กับนายทีม นี่นี่ มาหอด นายทีมเอางัวออกแล้วก็ไป หน้าแล้วกิน แม่ปีก็สิได้จัดการซุมื้อนี้ อยากบ่พี่น้องอยากบ่เนี่ยอยากบ่อยากกินแกงเห็ดนำแม่ปีบ่เนี่ยเอ้ย มื้อวานแตนตอดตา ตาบวมหมด ตาบวมบูดเลย แตนตอดสองแม่พ่อแม่พี่น้องพาไปเบิ่งหนังมันตอดนะบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้องดอกไม้อยู่หน้าบ้านแม่ปีแม่ปีกำลังจะซ้ำดอกไม้ไว้ปลูกผักกาดด้วยกินผักหอมนั่นแหละมื้อนี้ก็สิไปดำนาอีกเด้อจ้ะมื้อนี้ก็สิไปดำนาอีกจ้ะหน้าบ้านกอไผ่ไปดำนาไปสามเขาต้นมะเขียบพี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีดีข้างบ้านต้นมะเขียบนี่พี่น้องผลงานเมื่อวานนี่แตนอยู่นี่แหละนี่นี่มันตอดแม่ปีตาบวมอยู่นี่แม่ปีได้สังหารแล้วจัดการแล้วนั่นแหละมาละโอ้ยเอาสองเท่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับเมียลาแล้วเด้อจ้าเด้อก็ได้อยากมาร่วมแรงความง่ายนำแม่ปีก็มาปีก็สิแกงเห็ดสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแลงว่าสิเฮ็ดไปเพ่นสิทันบ่แม่ปีก็อยู่แบบบ้านบ้านอีสานบ้านเฮาบ่บ่เข้าไปวุ่นวายนำผู้ใดอยู่นาออกจากนาก็อยู่เรือนพี่น้องนะโอ้พาพี่น้องไปเบิ่งเป็ดกันนะบ่ทันได้ปล่อยเป็ดตัวนี้ เป็ดเป็ดเป็ด ข้าวกำลังเขียวพี่น้องเลี้ยวไปทางทง ข้าวเขียวขจีแล้ว นอนก็บ่หลับปวดตา แตนตอด หน่อไม้ก็ได้กินอยู่จ้าพี่น้อง พอได้แกงอยู่ หน่อไม้แม่ปีก่อนนี้ จาก ซุ่มหมอลำ นะพี่น้อง โอ้ยว่านแม่ปีก็ไปดำนาอยู่ทางพุ้นละอยู่ข้างสา คือเงียบแท้ อยู่บ่เป็ด โอ้ยอยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ เสียงห้องเก็บเก็บ ใครบ่ มีใครบ่ บ่ปล่อยออกแต่เช้าพี่น้อง เป็ดแม่ปีขังไว้ เห็นไข่น้อยหนึ่งพี่น้อง เห็นไข่ ไข่จักหน่วยละน้อนี่นะ หิวเงียบ่หิวเงียบ่ เจ็บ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  พี่น้องก็ เบิ่งแล้วแม่ปีก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่คอกงัว คอกวัว ไป คือแฉะๆคือฝนรินพี่น้อง อืม เอ้ย ไม่ละ เกิดเป็นมือมาเฮ็ดแต่เวียก ถ้าสินอนเว้นคือบ้านคือเมียงก็บ่ได้นอนโอ้ย พอตรงก็ไปเฮ็ดงานละจ้ะ ไปเฮ็ดงาน หาเงินซื้อปุ๋ยใส่ข้าวแล้ว สองแปดห้ากินหญ้าอยู่ เดี๋ยวนี้หญ้าหญ้าบ่เสียบ่ตัดไว้ถ่ายงัว มันเลยเป็นสีหกหกพี่น้อง ผู้ใดก็ไปไสมาไสบ่ได้ย้านแต่โควิด จะไปก็จะก็ใส่แมส ได้อยากได้ งัวไปเลี้ยงบ่จ๊ะนี่ อืม งัวอีสองแปดห้า นี่แหละพี่น้อง อืม เห็นเฮาถ่าย เลยอยากมาใกล้ เป็นอะไร คืออยากมาใกล้แท้ นวล ยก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 สูงยกยก เด้งยกยก นี่นะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น เห็น มันเห็นเฮาบ่ได้มันมีแต่อยากมาหา มันผู้ใหญ่มัน ทับแล้วพี่น้อง ออกมาลาม พุ่นละเราสิเที่ยงพุ่นจั่งสิเอาเข้าคอกกินหญ้า งัวตัวนี้เจ้าของเก่าเขาเจ้าเอาไก่ตีแลกเอา มันมาใหญ่อยู่นี่ไปซื้อนำเขาเจ้ามา เดี๋ยวนี้อ้วน งามพี่น้อง กินหญ้าบ่เลือก ดอกไม้ ดอกไม้หน้าบ้านแม่ปีเป็นป่าข่าแม่ปี ป่าข่าป่าตะไคร้ เอาล่ะพี่น้องไปล้างเห็ดกันค่ะท่านเพี้ยน ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแม่ปีได้จ้าเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ พ้นไกลจากโควิด ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณ หลายๆที่ยังบ่ลืมแม่ปีพ่อตง ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ